กำลังจะหมดเวลา ตี สี่ ห้าสิบสองนาทีนะครับอ่ะเพิ่งหมดเวลาการแข่งขัน ที่เราบุกไป ชนะครับลูกได้สามประตูต่อศูนย์ครับโนนี่มาดูเก้และกราเบียนมาติลี่ยิงอุดปากพวกมัน สะใจ อ่ะเดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันพฤหัสบดีครับที่ สิบเอ็ด ธันวาคมครับ หนึ่งหนึ่งนะฮะเลขสวยด้วยนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ตามเป้าครับแล้วก็ต้องสู้ฮกการ rotation และคงจะต้องใช้คำว่า ช่วยกันนะไอ้น้อง <laughs> โอ้โหหลายตำแหน่งนะนะหลายตำแหน่งลงไปแบบเอ๊ะอ่าแต่ว่าเราก็บอกแล้วไง trust in process ครับเชื่อมั่นในคนที่เขาจัดทีมเชื่อมั่นในคนที่เขาอยู่กับทีมเชื่อมั่นคนที่เขากินนอนอยู่ด้วยกัน นะนะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงกันละกันนี่ตอนนี้แลกเสือโนนี่มาดูเก้ครับนี่เท่เลย ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับ อ่า ข้าวเกรียบกุ้งนะครับคาวบี้เอบิเซนนะครับรสกุ้งแท้เลยนะไออันนี้ อ่าตัวเอบิเอบิแปลว่ากุ้งนะเซนมาจากว่าเซนเบ้ก็คือข้าวเกรียบเองเนี่ยจากญี่ปุ่นนะครับอ่าเอบิเซนก็คือข้าวเกรียบกุ้งนั่นเองนะนะสอนภาษาญี่ปุ่นซะด้วยนะครับ <laughs> อร่อยจริงจากกุ้งครับวัตถุดิบคุณภาพจากกุ้งแท้ทั้งตัวเลยครับทั้งกรอบทั้งฟูเคี้ยวเพลินจริงๆสำหรับคาบี้เอบิเซนนะครับอ่าฝากไว้ใน ช่องตะกร้าแล้วก็ช่วยกันอุดหนุนด้วยละกันครับทานเล่นทานระหว่าง ดูบอลทานระหว่างขับรถเนี่ยนะฝากไปด้วยละกันนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องเมื่อวานก็อุดหนุนในเรื่องของหมึกแก้ว นะครับหมึกแก้วสเคลลี่นะหมึกแก้วคลาสสิกสเคลลี่ ขอบคุณหลายๆท่านเลยพี่พุทธิเศษพี่นูรู นะครับแล้วก็ใครอีกท่านนะ <laughs> ใครท่านนะสามท่านเมื่อวานนี้นะครับก็ขอบคุณจริงๆที่สนับสนุนที่ห้วยนะ อีกคนหนึ่งจำชื่อไม่ได้วะ <laughs> นั่นแหละนะครับก็เป็นการสนับสนุนกันนะครับอ่ะเป็นที่เรียบร้อยนะวันนี้นะครับสำหรับ อ่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับนัดที่หก นะถ้าวันนี้ชนะได้เก็บสามแต้มได้เกือบจะลอยลำนะใช้คำว่าเกือบจะลอยลำที่จะเข้ารอบเป็นหนึ่งในแปดนะ เป็นหนึ่งในแปด เพราะว่าอะไรแมตช์นี้สำคัญนะเพราะว่าเป็นการถ้าเผื่อเราสามแต้มได้เราจะการันตี นะเกือบจะการันตีแหละเพราะตอนนี้อันดับ ที่เก้าที่แปดจะมีอยู่ประมาณสิบสองแล้วก็เรายังเหลืออีกสองแมตช์ครับ ในเดือนมกราคมนะจะเตะอีกครั้งในเดือนมกราคม ก็เกิดการไปเยือนอินเตอร์มิลานอันนี้อาจจะพักและ rotation ได้สบายๆฮะนะเพราะว่าเป้าหมายหลายเป้าหมายใหญ่ของเราในพรีเมียร์ลีกค่อนข้างสำคัญแล้วก็แมตช์ปิดท้ายของเราจะเปิดบ้านเจอไครัตอามาตี้ทีมบ๊วย เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะมียี่สิบเอ็ดแต้ม สบายๆ คิดว่าเข้ารอบโดยอัตโนมัตินะแปดทีมไม่ต้องไปเหนื่อยในรอบเพลย์ออฟนะครับนี่คือสิ่งที่วันนี้เป็นความสำคัญนะและพี่ต้าก็จัดตัวแบบอ่ะ คือเท่าที่มีแล้วก็ เท่าที่มีไม่ใช่หมายถึงว่า ลงไปมั่วๆนะเท่าที่มีและมีคุณภาพด้วยต้องใช้คำว่าอย่างนี้นะครับอ่ะมาพูดถึงเจ้าบ้านก่อนนะเจ้าบ้านตัวของคลับบรูซนะครับวันนี้ก็ พลิกโผนิดนึงซีโมงมิโยเล่มีอาการเจ็บขึ้นมากระทันหันนะก็เลยทำให้ตัวของตัวของเฮเวลประสาผู้รักษาประตูสำรองก็ต้องลงมาทำหน้าที่ นะครับ ของเขาก็มีซิกเก้ครับโอโดเนสนะอ่าเมเชเล่แล้วก็ตัวของเซเยสนะเซเซนะเป็นแผงหลังครับคู่กลางเป็นสแตนโควิดกับตัวของอ่าออนยิดิก้านะครับแผงลูกของเขามีทั้งฟอปนะเวอร์นาเกนโทริสแล้วก็หน้าเป้าก็เป็นนิโคโลเทลโซดีนะครับอ่าก็เป็นชื่อไม่ค่อยรู้จักหรอกฮะครับบูธเป็นโค้ชเป็นโค้ชใหม่ด้วยไม่โค้ชใหม่โค้ชโค้ชใหม่ เขาเรียกว่าอะไรวะ คนเก่าที่เคยคุมมาอ่ะอย่างนี้ดีกว่านะเป็นโค้ชคนที่เขาเคยคุมมาแล้วเขามาทำหน้าที่แทน เมื่อสองวันนี้เองเพราะฉะนั้น ผมที่พูดเมื่อเช้าเนี่ยมันก็เป็นดาบสองคมอ่ะ มันจะเกิดความฮึกเหิมไหมหรือว่ายังไม่ลงตัวสุดท้ายคือการไม่ลงตัวนะครับในขณะที่ Arsenal ของเราครับแหมนะผู้รักษาประตูใช้ดาวิดไรย่าอยู่หลายคนบอกอืมทำไมไม่ใช่เกป้ามั่งสองแมตช์หลังเกป้าลงแน่นอนครับแมตช์นี้ยังคงต้องความกันแน่นอนนะสำคัญคือดาวิดไรย่าต้องลงเพราะอะไรครับเพราะแผงหลังเป็นแผงใหม่เกือบทั้งชุดนะพี่น้อง เป็นแผงเป็นแผงใหม่เกือบทั้งชุดนะนะ เพราะนั้นมันก็ต้องการความแน่นอนของประตูด้วยนะอันนี้ก็ต้องยอมรับกันเรื่องของความแน่นอนก่อนครับเพราะอะไรมาดูครับแบ็คขวาเราใช้เบนไว้ฮะ เซนเตอร์เราใช้คริสเตียนนอร์การ์ดมายืนคู่กับเปโลฮินคาปิเอนะครับ เห็นไหม นะในขณะที่ซ้ายครับมาลูเอสโคลีเพราะนั้นแผงหลังของเราเนี่ย มันไม่ใช่แผงหลังชุดแบบชุดแข็งปักไง นะมันก็เป็นชุดผสม นอร์การ์ดเนี่ย มาเล่นตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยโอ้โหก่อนหน้านั้นนะเคยเล่นตำแหน่งเซนเตอร์นะเมื่อตอนอยู่เบรนท์ฟอร์ดตอนอยู่ในแชมเปี้ยนชิพนะ นั่นคือตำแหน่งครั้งล่าสุดที่เขาเล่นน่ะ หลังจากนั้นเขาไม่เคยเล่นเซนเตอร์อีกเลยนะเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับนะครับจนมาทั้งแมตช์นี้เห็นไหมพี่ต้า เอาคุณสมบัติของนักเตะออกมา ไม่ใช่ซื้อมาแบบโอ้โหรับตาซื้อ เอามาเล่นได้ด้วยและเล่นดีด้วย อ่าอาจจะไม่เนียนเข้ามากันเยสอาจจะไม่ได้อ่าแข็งแกร่งเท่ากับวิลเลียมซาลิบา แต่ในยามที่จะต้อง rotation ในยามที่จะต้องมาช่วยทีมคริสเตียนโอกาสก็ทำได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ คำตอบที่ไม่ทำไมดาวิดระยะถึงลงอยู่นะครับ คู่กลางของเราครับแผงกลางของเรามาตินซูบิเบนดี้ครับพิตัวของมาตินเอนการ์ดสองมาตินลงเลยแล้วก็มิเกลเมริโนนะมิเกลเมริโนลงมาแทน พิคาเดคไลที่มีอาการพักน่าจะได้พักอาจจะทัก สองสามแมตช์สองแมตช์อาจจะสองแมตช์นะสำหรับพิคาเดคไลนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสถิติเมื่อวานเดี๋ยวผมลงไปในบ้านฟ้าละ สถิติพี่ข้าวเล่นกับเราโคตรโหดเลยนะพี่น้อง โหดจริงๆทำไมถึงต้องได้พักอ่ะนะอ่ะ แผงตัวรุกของเราครับทางขวาโนนี่มาดูวิเก้ครับกาเบนมาเตลี่แล้วก็วิกเตอร์เยลเคเลสนะครับก็เราได้พักนะ นะซุ้มมานั่งสำรองของเรามีบุกโยซักก้าครับคาร์เบียนเชซุสเอบิลิชีเอเซ่ครับเคปาอัสเบรกานะครับอีธานแวนาลีลิคาโดคาราฟิโอลี ทอมมี่เซตฟอร์ดครับลุยโคบรีนะครับโจชัวนิโคแล้วก็ตัวของมาริวซัมมอนนะวัยสิบหกปีแล้วก็ได้ลงประเดิมด้วยนะก็เป็นการลงนัดแรกให้กับ Arsenal เลยนะอ่ะก็ เป็นชุดผสมผสานแต่ว่ายังคงซึ่งไว้ในความแข็งแกร่งอ่าต้องไว้อย่างพูดว่าอย่างนี้ดีกว่ายังคงไว้ซึ่งความแข็งแกร่ง เดี๋ยวค่อยพูดถึงพี่ข้าวนะเอาเกมโดยรวมก่อนนะครับแม็กลาแมนก็ต้องมีอาการบาดเจ็บนะทอซาก็ยังมีการบาดเจ็บเราเจ็บกันเป็นหางว่าวเลยตอนนี้นะครับแต่ก็กำลังจะคืนสนามมานะอ่าตัวของวิกเตอร์ยังเลสก็มีอาการดีขึ้นแล้วหลังจากที่เจ็บนิ้วนะครับแล้วก็วันนี้โนนี่เมโดเก้เจ็บนิ้วอีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะเราเปิดเกมมาต้องใช้คำว่าเราคึกคักครับ คึกคักทีเดียวนะเพราะว่า อ่าโอเคแหละ ทีมคลับบุ๊กเนี่ยเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งในเบลเยียมนะครับและสนามเขาก็เป็นสนามที่แบบกดดันคู่ต่อสู้ได้ดีเพียงแต่ว่า ด้วยคุณภาพทีมแล้วก็ ความต้องการนะผมว่านักเตะหลายคนต้องการนะแล้วโดยเฉพาะการที่ได้ลงเล่นของหลายๆคนเนี่ยมันก็จะเป็นการ เบ่งพลังไงนะอย่างคริสเตียนนอร์การ์ดเนี่ยไมล์สเกลลี่เนี่ย ได้ลงมาทำหน้าที่อย่างเงี้ยแล้วเขาจะมีความรู้สึกว่าเออเขาอยากจะได้เล่นนะครับแค่สองนาทีครับโอ้โหกัปตันมาร์ตินเอนการ์ดครับมีโอกาสส่องนะนอกกรอบเขตโทษนะติดเซฟนะ แหมกัปตันโอ๊ตตอนนี้ก็กำลังเรียกฟอร์มนะฮะ กำลังเรียกพละกำลังแล้วก็เรียกฟอร์มกลับมาให้เข้าที่เข้าทางนะฮะ นะหลังจากที่หยุดพักไปนานอ่ะนะแล้วตอนนี้เป็นช่วงของการเรียกฟอร์มเรียกกำลังก่อนและเรียกจังหวะของตัวเองให้โอกาสอีกนิดหนึ่งนะครับนะก็ทางขวาของเราวันนี้ครับทางพี่เสือเบนไว้พยายามที่จะ connection กับโนนี่มาดูเก้หลายคนนะ จำได้ไหมเมื่อก่อนนี้จะเป็นทาเครุซาก้าพี่เสือเบนไวท์ซาก้าในช่วงหนึ่งที่แบบโหกำลังฮอตๆเลยนะพี่เสือกับซาก้าจนมาพี่เสือมีอาการบาดเจ็บก็ต้องกลายมาเป็นยูเลียนทิมเบอร์กับซาก้าอะไรประมาณนี้แล้วก็วันนี้เป็น ตัวของพี่เสือเบนไวท์กับโนนี่บาดูเก้ก็ถือว่าทำได้ดีนะฮะช่วยกันจ่ายช่วยกันผ่านสลับกันสอดขึ้นไปตัดหลังก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะครับอ่าโนนี่ก็มีอาการบาดเจ็บที่นิ้วนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับไอ้เจ้าไมล์ลุยสกอรี่ครับมีโอกาสวอลเล่ลูกนึงมีจังหวะลูกนึงวอลเล่ เนาะแล้วบอล บอลไม่ตรงกรอบแล้วบอลมาหลายๆแต่เพียงแต่ว่าเปโร่อ่ะโอ้ยืนอยู่แล้วสะกิด บอลไปชนเสา แม่ช่วงจังหวะช่วงแรกๆเนี่ยเป็น Arsenal นะโชว์ฟอร์มแล้วก็ทำเกมได้ดีนะครับในขณะที่ตัวคลับ บรู๊คก็มีโอกาสที่ได้สวนเหมือนกันนะมีโอกาสเข้ามายิงแล้วก็ หลุดเข้ามายิงสองหนแต่ดาวิดลายาเซฟสวยๆนะนี่ถึงต้องบอกไงว่า กองหลังที่มันไม่ใช่กองหลังชุดที่แข็งที่สุดมันก็จะมีจังหวะที่จะต้องหลุดบ้าง มีจังหวะที่จะต้องแบบมีช่องว่างให้โดนโจมตีบ้างเป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่าประตูเรายังเป็นมือหนึ่งอยู่ไง พอเป็นมือหนึ่งปุ๊บความมั่นใจอะไรมันยังอยู่นะแล้วพอเซฟได้เรื่อยๆกองหลังก็เริ่มจะแข็งแรงแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับอ่าก็ มาถึงนาทีที่ยี่สิบสี่ครับจังหวะที่เราได้บอล นะครับกำลังลำเลียงบอลขึ้นมาโนนี่บาดูเก้ได้บอล ตรงตรงกลึงกลางสนามของเราทางขวา พี่แกลากหลบ นักเตะของคลับบูสสองคนนะลากหลบสองคนก่อนนะหลบจึ๊กหลบจึ๊กนะพอหลบจึ๊กหลบจึ๊กปุ๊บลากจี้ตัดเข้าตรงกลางเลยอืมแล้วก็ไม่มีใครเข้านะกองหลังอ่าตัวของ อ่ามิดฟิลด์ของเขาเนี่ยถอยลงมาถอยลงมา โนนี่ได้จังหวะปุ๊บพี่แกสับไก่โคตรแรงเนี่ยก็เลยไดชูตนะ <laughs> ไดชูตเข้าข้อแบบโอ้โหเต็มๆนะบอลวิ่งโค้งเช็ดคานตุ้งเกือบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยโอ้โห ลูกนั้นผมกระโดดเลย ดีใจ ดีใจกับน้องมันดีใจกับทีมดีใจกับโนนี่มาดุยเก้ฮะ อาการสะใจมันมาด้วย หน้าไอ้คนหลายๆคนมันกลับมา อันนี้ต้องเรียนตามตรงนะผมเป็นมนุษย์นะแล้วผมจำอ่ะ วันที่โนนี่มาดูเก้ย้ายมาอยู่เชลซีบรรดาแฟนๆเชลซีฉลองเฮฮา กูรูกูรูของเชลซีโอ้โหดีดาดีดาใหญ่ เฮฮา Arsenal ไปซื้อโนนี่มา เขาเฮฮาเพราะอะไรคงไม่ต้องย้ำนะโอ้ดีใจโนนี่ขายออก นะโอ้แล้ว Arsenal มันใช้อะไรคิดนะขณะที่กูรูของเราบางตัวฮะโอ้โหออกไปทำรายการหัวเราะคิกคิกคักคักบูลลี่อาร์เตต้าง่าวไปซื้อไอ้ตัวนี้มาทำไมโอ้โหไม่มีความคิดไปเอาตรงนู้นก่อน หน้าไอ้พวกนี้มันลอยมาเลยพี่น้อง ผมอยากจะเห็นหน้ามันตอนนี้จริงๆว่ามันจะทำหน้ายังไงมันจะดีใจมันจะดีใจเต็มที่ไหมอันนี้ขออนุญาตนะไม่ต้องมาว่าผมดราม่านะผมเป็นคนที่จำไง แล้วคนไหนที่แม่งบูลลี่ทีมคนไหนที่บูลลี่นักเตะนี่ผมโคตรจำเลยแล้วผมจะเอามากระยี่บอกเลยแล้วไม่ต้องมาบอกนะผมพี่พี่ตู้ให้ปล่อยมั้ยกูไม่ปล่อย <laughs> จะขยี้แม่งอย่างเงี้ยจนกว่าจะเห็นมันทำคลิปออกมาขอโทษจนกว่าจะเห็นมันทำมาแบบเออมาให้เครดิตทั้งพี่ต้าและโนนี่ ภาพจริงแม่งลอยมาจริง อ่าโอ้โหได้ยิงสวยด้วยนะครับอ่าโอ้โคตรสวยอ่ะจริงๆนะครับหลังจากนั้นครับเยอเคเรสมีโอกาสมงทำประตูนะแหมแต่ติดเซฟลูกนั้น เป็นลูกแบบอ่าเมริโนวอลเล่เข้ามาแล้วก็ซูบิเมนดี้มงเสยแล้วก็เยอเคเรสก็มีโอกาสที่มงนะเพียงแต่ว่าอ่ามันไม่ตรงเท่าไหร่มันตรงโกนะครับเราพยายามเอาลูกที่สองนะโอ้เห็นเมริโนเล่นไหม โอ้มิเกลเมริโนเล่นเชื่อมเกมโคตรดีเลย เล่นโอ้โหโคตรดีลงมาล้วงต่ำด้วย เล่นเล่นตำแหน่งถนัดนะ อืมวันนี้อาจจะไม่มีประตูแต่ว่าการจ่ายบอลการลงมาล้วงบอลการ tackle ในโอ้โหโคตรโคตรดีเลยมิเกลเมริโนสุดจริงนะครับผ่านมาครึ่งชั่วโมงเรามีโอกาสยิงไป เจ็ดแปด หนนะก็ถือว่าทำได้ดีนะส่วนตัวของคลับบุ๊กเองเขาก็มีโอกาสที่จะบุกสวนกลับมาเหมือนกันแต่ก็ติดรายานะติด ยิงติดตัวรายาว่าไม่มีอะไรนะครับเพราะนั้นก็ ไอ้หมายเลขแปดชื่อแล้วโซลิดโซลิดจะมีโอกาสยิงนะรายาก็เซฟเหมือนกันนะครับแล้วก็ ไอ้ยี่ห้าซักโควิดก็มีโอกาสหลุดยิงขึ้นมาแต่พี่ดาวิดรายาเราไม่ยอมนะเออไม่ยอมนะ ช่วงท้ายเกมครึ่งแรกครับโนนี่มาดูเก้มีโอกาสยิงอีกครั้งเนี่ยประตูแม่งเซฟดีประตูลูกนี้เซฟดีครับครึ่งหลังเนี่ยพอจบครึ่งแรกผมรีบไปทำอะไรไหมรีบไปทำหนักตัวเองให้สดชื่นอ่านะไปเปลี่ยนชุดไปเนี่ยทำผมทำเผ้ามาอาบน้ำอาบน้ำเลยล่ะเพราะว่าว่าอะไรกะว่าเดี๋ยวจบ เกมปุ๊บผมจะมาไลฟ์เหมือนตอนเนี้ยอาบน้ำอาบน้ำให้มันสดชื่นทำผมเผ้าให้มันดูโอเคหน่อยอ่าไม่ใช่แม่งกระเซิงหน้าตามัวหมองง่วง <laughs> อ่าก็รีบไปแต่งตัวมา ดี ตั้งเวลาไว้จะต้องอาบน้ำประมาณ แปดถึงเก้า นาทีเท่านั้นนะ <laughs> ดีเพลินไงอาบน้ำอุ่นเพลินไงเพราะว่าอะไรสังหรณ์กลัวเดี๋ยวเหมือนจะพลาดเหมือนแมตช์ก่อนเนี่ยลองอาบกลับมาอีกทีแม่งยิงแล้วและจริงๆสารภาพมามีใครไม่ได้ดูลูกที่สองบ้าง ใครใครไม่ได้ดูลูกที่สองบ้าง เออนะนิดเดียวเองฮะ เราเปิดเกมมาได้แค่สองนาทีฮะ ลูกหลุดไปทางซูบิเมนดี้หลุดไปทางซ้ายได้ไงไม่รู้นะอ่าหลุดไปทางถ้าเปิดเข้ามาปึ้ง ย้อยๆเอ้า โนนี่บริเก้ ย่อตัวหม่งก้งเข้าไปโล่งๆนะ เป็นลูกที่สองโคตรง่ายฮะ เปิดมาสองทีนำสองศูนย์แบบสบายใจเลย <laughs> ซูบิเมนดี้ก็ได้ด้วยนะเออหลังจากนำ สองศูนย์ แล้วก็สบายหน่อยนะครับปีนี้ก็ คลับ บรู๊คก็เริ่มมีการโต้สวยๆนะแล้วก็ แต่ว่าการโต้ของเขามันก็เปิดพื้นที่ช่องว่างและในทีที่ห้าสิบห้า โอ้โห มาร์ตี้ก็ต้องยอมรับว่าครึ่งแรกอาจจะยังจับทิศจับทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่บอลมันมีสองครึ่งที่ผมเคยบอกตลอด ผมเคยพูดทุกครั้งเลยบอลมีสองครึ่งเก้าสิบนาทีเพราะนั้นครึ่งแรกมันก็เป็นครึ่งของการ ลอง ใช่ไหมจิ้มซ้ายจิ้มขวาคนไหนเป็นจุดโบคนไหนแบบ จุดแข็งจุดแข็งเราก็ไม่ไปเอาไหนเป็นจุดอ่อนเราก็จี้เข้าไปทางนั้น มันเป็นแท็กติก โอ้โห ผม เห็นหลายคนบ่น ขายฤดูกาลนี้คงอยู่ฤดูกาลสุดท้ายแล้วฤดูกาลหน้าแม่งคงไม่อยู่แม่งรู้ดีขนาดนั้นเลย รู้ดีขนาดนั้นเลย <laughs> นะ มาร์ตี้ได้บอลกระชากทางซ้ายครับก่อนหักเข้ามาเป็นลูกเก่งเลยแต่ลูกนี้ไม่ยิงเลียดนะยิงโค้งโอ้โห ไดชูตนะ โนนี่มาดูเก้ว่าสวยแล้วลูกมาร์ตี้ผมว่าสวยพอกันนะฮะ ยิงโค้งๆเสียบโคตรสวยเลยฮะ หน้าของไอ้หลายๆคนขึ้นมาอีกแล้ว <laughs> หน้าของไอ้พวกนั้นขึ้นมาอีกแล้ว สะใจ ดีใจกับน้องมันดีใจกับทีมแล้วก็สะใจ ปิดปากพวกแม่ง <laughs> หลังจากนั้นพอเราได้อ่าสามลูกแล้วทีนี้พิต้าเริ่มเปลี่ยนเลยฮะ นี่แหละครับเป็นการ rotation แล้วเอานาทีที่โอเอ็ดเอาคาราฟิลี่นะครับ อ่ากับคาร์เบียนเชซุสลงมาแทนวิกเตอร์ยาเลสแล้วก็ในลายของเปโลอิคาเปเดเอา และคาราฟิลี่มายืนเซนเตอร์นะแล้วก็ให้กาเบรียลเชซุสลงไปนะกาเบรียลเชซุสลงมาในขณะที่กองหลังล้าก็เริ่มมีโอกาสที่จะคลำเป้าได้ มีโอกาสยิง สองสาม ครั้งนะสำหรับกาเบรียลเชซุสครับก็ แต่ไม่ได้ประตูก็เสียดายนิดนึงนะครับในขณะที่นาทีเจ็ดสิบครับบุกโยซาก้ากับอีธานเมเนลี่ ก็ลงมาเปลี่ยนโนนี่มาดูเก้และก็กัปตันโอ๊ต เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากๆนะกัปตันโอ๊ตกับโนนี่ก็เล่นมาประมาณเจ็ดสิบนาทีก็ให้พักแล้วก็ให้กับ บุโยซาก้าที่กำศึกมาหลายเกมได้มาลงเล่นประมาณยี่สิบนาทีเป็นการเรียกความฟิต นะกาเบรียลเชซุสก็ลงมาเรียกจับจังหวะตัวเองนะครับโอ้ก็ถือว่าดีนะเชซุสมีโอกาสยิงลูกนั้นแม่งหน้าเข้าให้หายจนคาน อือหือเขาทำท่าเสียดายเลย เอานะ กลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งผมว่ากาเบรียลเชซุสก็อันตรายพอสมควรแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็ ให้โอกาสไปนะครับนาทีแปดสิบสองครับเราส่ง ไอ้เจ้าน้อง ซอมอนนะฮะหน้าตาเออเออเด็กๆอายุสิบหกขวบฮะ แล้วเมื่อแมตช์ก่อนนี้มีชื่อในแมตช์ที่เป็นตัวสำรองกับแอสตันวิลล่าด้วยแต่ยังไม่ได้ลงมาลงแมตช์นี้นะ อย่างน้อยลงไปแปด สิบนาทีกว่ารวมทดเจ็บลงมาแทนพี่เสือเบนไว้นะครับก็ถือว่าได้เดบิวต์ได้ประสบการณ์ด้วยนะช่วงท้ายอีธานมีจังหวะยิงครับ อีธานเบลลี่มีโอกาสที่เพิ่มสกอร์ให้กับทีมแล้วเป็นสกอร์ให้กับตัวเองนะแต่ว่าลูกยิงสองครั้งแหมติดเซฟหมดเลย นะก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้เป็นไรก็ถือว่า โอเคนะครับจบเกมครับเราชนะไปแบบสบายๆต้องใช้คำว่าสบายๆนะ นะสามประตูต่อศูนย์ท่ามกลางวิกฤตตัวบาดเจ็บนะต้องใช้คำนี้แล้วก็ต้องเหมือนที่ผมพูดในต้นคลิปว่า น้องๆช่วยๆกันก่อนนะ <laughs> รอคนที่บาดเจ็บหายกันมาก่อน ช่วยๆกันก่อนนะโดยเฉพาะแผงหลัง นะแผงหลังเรามีแล้วเราก็เห็นคริสเตียโนกาดลงเล่นเซนเตอร์ได้ด้วยครับอ่ะจบเกมก็ชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะครับก็ทำให้สถานการณ์ตอนนี้อ่ะมาดูสถานการณ์กัน ตอนนี้เรานำเป็นจ่าฝูงครับยังคงเสียแค่ประตูเดียวนะเสียแค่ประตูเดียวจากทั้งหมดหกแมตช์ มีสิบแปดแต้ม ลูกได้เสียบวกสิบหกแต้ม ถือว่าเข้าทางเรานะครับแล้วมีหลายคู่ก็เข้าทางเรานะอาแจกชนะคาราบัก สี่สอง นะโคเปนเฮเกนชนะเบียริล สามสอง แอตเลติกเสมอปารีสปารีสแต้มหล่นนะฮะ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ลิเวอร์คูเซ่นเสมอนิวคาสเซิลได้คู่นี้ผัดกันยิงผัดกันตามนะก็เสมอกันไป สองสอง ครับนาโปลีแพ้เบนฟิก้า สองศูนย์ ดอร์ทมุนด์เสมอโบลูกิม สองสอง นะครับแล้วก็จูเวนตุสชนะฟาฟอสไป สองศูนย์ ในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เก่งเว้ย บุกไปชนะเรอัลมาดริดได้ สองหนึ่ง ก็เลยทำให้สถานการณ์ตอนนี้นะครับการที่ทำหลายคู่ทีมที่ใกล้ๆเราทำแต้มตกหล่น ทำเราสบายเลยตอนนี้เรามีที่หนึ่งเราเป็นที่หนึ่งครับสิบแปดแต้มที่สองบาเยิร์นมีสิบห้าแต้ม นะลูกได้เสียของเขาสิบเอ็ดของเราสิบหก ปารีสแซงต์แชร์แมงครับ เหลือสิบสามแต้มไม่เหลือสิบสามแต้มเพิ่มอีกแต้มเดียวเป็นสิบสามแต้ม นะแล้วก็แมนซิตี้ขยับขึ้นมาเป็นสิบสามแต้มแอตแลนตาสิบสามแต้มครับอินเตอร์มิลานสิบสองเรอัลมาดริดสิบสองแล้วก็อันดับแปดคือแอตมาดริดสิบสองแต้มนี่คือ หนึ่งถึงแปด เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย อันดับเก้าลิเวอร์พูลสิบสองแล้วก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์สิบเอ็ดเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับอันดับสิบ เก้า สิบ สิบเอ็ดเนี่ยมีแต้มห่างจากเราอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด แต้มและเหลืออีกสองแมตช์นั่นเท่ากับการันตีการที่เราเป็นหนึ่งในแปดแล้วแน่นอน และเราคิดว่าไม่หยุดแค่สิบแปดแต้มโอเคแมตช์หน้าที่ไปเจออินเตอร์อาจจะต้องใช้ช่วงนั้น rotation ซึ่งถ้าเผื่อผลการแข่งขันแพ้ขึ้นมาไม่เสียหาย ไม่เสียหายครับ มั่นใจว่าติดแปด หนึ่งในแปดแล้วแน่นอนเพราะแมตช์สุดท้ายเราเล่นกับไครัตอาร์มาตี้ที่บ้าน มีโอกาสที่ยี่สิบเอ็ดแต้มด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละคือสิ่งที่ พี่ต้ายังคงต้องเน้นอยู่ในแมตช์นี้เพื่อความชัวร์นะ ลิเวอร์พูลเก้าดอร์ทมุนด์สิบแล้วก็ท็อตแนมสิบเอ็ดพวกนี้ห่างจากเราอยู่ประมาณหกกับเจ็ดแต้ม แน่นอนนะเราติดหนึ่งในแปดแล้วแน่นอน ไม่ต้องไปเหนื่อยในเพลย์ออฟและสองแมตช์สุดท้ายเราได้ rotation สบายสบาย นี่คือความหมายของคืนวันนี้ไงที่บอกว่าทำไมพี่ต้าถึงต้องจัดเต็มก่อน นะ ไปเบาได้สองแมตช์หลังไม่เสียหายจริงๆต่อให้แพ้อินเตอร์ด้วย แล้วระบุไปอินเตอร์ต่อให้แพ้อินเตอร์ด้วยก็ไม่เสียหายเออยังไงติดหนึ่งในแปดแน่นอนนะไม่ต้องไปเป็นแชมป์กลุ่มก็ได้เนาะใช่ป่ะเป็นก็โอเคไม่เป็นก็ไม่เสียหายเพราะปีที่แล้วเราก็เข้าที่สามหรือที่สี่ นะเอาที่สามที่สี่นุ่มไปวัดกันในรอบสิบหกดีกว่าอ่าเพราะฉะนั้นการจัดตัวตอนนี้ครับถือว่า เป็นเรื่องที่พี่ต้าคงจะต้อง ระมัดระวังและเป็นการพิสูจน์ฝีมือเลย พูดถึงพี่ข้าวเดคคันไลท์ก่อนพี่ข้าวเดคคันไลท์ครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาปี สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนี่ย ไม่นับอุ่นเครื่องนะอุ่นเครื่องมา สามสี่ นัดใช่ไหม อุ่นเครื่องมา สามสี่ นัดแล้วนะอ่ะพูดตรงๆนะหลังจากเข้าแคมป์ขออนุญาต หลังจากเข้าแคมป์เนี่ยอุ่นเครื่องมา สามสี่ นัดละทั้งที่ สิงคโปร์แล้วก็ฮ่องกง เปิดฤดูกาลมาวันที่สิบเจ็ดสิงหาที่เราเปิดบ้าน ไม่ใช่เปิดบ้านเนี่ยไปเยือนแมนยู นั่นคือแมตช์แรกในพรีเมียร์ลีกครับ ขณะนี้เปิดมาแล้วตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดสิงหาจนกระทั่ง ไม่นับวันนี้นะ จนกระทั่งเมื่อวันที่หกธันวา นั่นเท่ากับเปิดฤดูกาลมาแล้วสามเดือนครึ่ง หนึ่งร้อยห้าวันโดยประมาณพี่ข้าวเด็กแค่ไรครับลงเล่นให้กับเรานะดูดีนะ ลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษหกนัดนะ นี่ผมทำสถิติมาผมจดข้อมูลมานะ ลงเล่นให้ทีมชาติอังกฤษหกนัดครับสี่ร้อยเก้านาที ให้อังกฤษได้ผ่าน qualify ไปบอลโลกเรียบร้อย ลงเล่นหกนัดสี่ร้อยเก้านาที เล่นเยอะด้วย เล่นให้กับ Arsenal ในพรีเมียร์ลีกมาทั้งหมดสิบห้านัดนะ สิบห้านัด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า นาที และตอนนี้ Arsenal เป็นจ่าฝูง นะครับ ลงเล่นให้ ยู ซี แอล ไม่นับแมตช์นี้นะเพราะแมตช์นี้ก็ไม่ได้มาลงเล่นให้ ยู ซี แอล ไปแล้วทั้งหมดห้านัดครับ สามร้อยแปดสิบสามนาทีตอนนี้ Arsenal เป็นจ่าฝูง แล้วก็มีแถมลงเล่นในคาราบาวคัพด้วย <laughs> ช่วงที่จังหวะนักเตะเราเจ็บๆหลายคนน่ะลงเล่นคาราบาวคัพด้วยสองนัดนะ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดนาทีตอนนี้เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายละรอเจอคริสตัลพาเลซ เท่ากับว่าสามเดือนครึ่งครับหนึ่งร้อยห้าวันเนี่ย พี่ข้าวเด็คคาไลท์เล่นให้ Arsenal รวมถึงทีมชาติทั้งหมดนะ ยี่สิบแปดนัด ยี่สิบแปดนัด สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นาที เฉลี่ยแล้วพี่ข้าวเตะสามวันเตะหนึ่งนัดพักสามวันเตะหนึ่งนัดพักสามวันต่อเนื่องกันมาสามเดือนครึ่ง ให้พักนะ <laughs> ให้พักเนี่ย เห็นไหมหมดแล้วตอนนี้มีอาการเป็นไข้มีอาการน็อก อ่าเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ได้พัก ใจเจอกับวูฟนะผมอยากให้พักอีกเนี่ยเพราะกลัวแบบจะไปเจ็บช่วงปลายไง นักเตะเมื่อมีความสดชื่นเหมือนกับตอนที่พี่ กัปตันโอ๊ตเคยให้เอ่อที่พี่อาร์เตต้าเคยให้ใครไปพักว่า ให้ใครไปพักว่าจำได้ไหมเมื่อปีสองปีที่แล้วอะ ให้ไปพักเลยอะใครฮาวเวิร์ดหรือใครวะให้ไปพักไป ไปชายหาดไปพักผ่อนกับแฟนแล้วกลับมาโอ้โหสดชื่นเลย นะครับเพราะนั้นก็ นะโอ้ผมเห็นพี่ข้าวได้พี่ข้าววิ่งก็ใส่ทุกนัดเคยเห็นไหมพี่ข้าวไม่มีหยองอ่ะใส่ทุกนัดโดดทุกเม็ดอ่ะนะครับนี่คือสถิติที่นำมารวมมา หนึ่งร้อยห้าวันพี่แกเล่นไปยี่สิบแปดแมตช์โหดที่สุดเลยนะครับ นะอ่ะก็ถือว่าวันนี้เป็นผลการแข่งขันที่ค่อนข้างโอเคนะครับกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ครับเป็นนักเตะ Arsenal คนแรกนะ หลังจากที่ยิงประตูในวันนี้ได้เป็นนักเตะ Arsenal คนแรกที่ยิงประตูในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกห้านัดติดต่อกันนะมาร์ตี้ ทำสถิติเป็นนักเตะ Arsenal คนแรกในประวัติศาสตร์ เออโอ้โหก็ไม่ไม่ธรรมดานะครับอ่ะก็ถือว่าทุกสิ่งอย่างค่อนข้าง กลับมาสู่ บรรยากาศกลับมาเข้าเวครั้งหนึ่งหลังจากที่อาจจะแบบเซเซไปบ้างไม่ล้มเซเซไปบ้างในแมตช์ที่เราแพ้แอสตันวิลล่านะครับหลายคนก็จับตามองเราว่า เราจะกลับฟื้นมาไหมถือว่าโชคดีไงที่โปรแกรมหลังจากเจอแมตช์ใหญ่ๆเราจะได้มาเจอแบบแมตช์ที่มัน สบายๆหน่อย นะก็ต้องยอมรับนะว่าช่วงที่ผ่านมาที่ผมบอกไงสิบวันอันตรายอ่ะ แมตช์นั้นแมตช์แมตช์ที่เราต้องเจออ่ะสเปอร์บาเยิร์นเชลซีแอสตันวิลล่าพวกนี้โอ้โหแม่ง คือมันโหดอ่ะ ถูกไหมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรากลับไปเจอกับวูฟแฮมตัน นะเปิดบ้านเจอวูฟแล้วก็ได้พักอีกนิดนึงก็ไปเยือนเอเวอร์ตันเอานะก็ได้พอหายใจหายคอหน่อยนะครับอ่ะประมาณนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา ไล่เลียงถึงบทสัมภาษณ์หลังเกมนะครับและความคืบหน้าอีกทีที่เดี๋ยวจะนำมาพรุ่งนี้วันนี้คงไม่ทันนะเพราะว่าลงคลิปเลยนะลงคลิปเลยอยากให้เป็นคลิปเช้าเป็นการชดเชยพี่น้องเมื่อวานนี้รับปากว่าจะไลฟ์ฮะติดงานด่วนจริงๆกราบขออภัยติดงานด่วนไม่ว่าแบตแม่งก็หมด ไม่ได้เอาสายชาร์จไป <laughs> อยู่อย่างไม่ได้อยู่ในโลกโซเชียล หลายชั่วโมงอยู่นะขออภัยพี่น้องด้วยละกันนะครับอ่ะวันนี้คงประมาณนี้นะเอาฝากไว้อีกทีสำหรับคาวบี้เอบิเซนนะครับข้าวเกรียบกุ้งนะเขาใช้เป็นแบบเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทอดนะ เขาเป็นคั่วนะเพราะฉะนั้นจะปราศจากน้ำมันเลยนะนี่ อ่าตัวเนี้ยเอบิเซนนะครับใช้คั่วไม่ทอดนะครับกรอบฟูเคี้ยวเพลินครับวัตถุดิบคุณภาพจากกุ้งแท้ทั้งตัวนะครับข้าวเกรียบกุ้งคาบี้เอบิเซนครับข้าวเกรียบกุ้งนั่นเองนะอ่ะฝากไว้ในช่องสินค้าด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ เอ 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 นะครับทีมงาน เอ เอ ยู ที่เบ็ดกับโคเวอ่ะอยู่ไหนอ่ะทางนี้ทางนี้ <laughs> อ่านะก็เป็นสองสินค้าที่พร้อมจำหน่าย <laughs> ไม่พร้อมจำหน่ายอย่าง เอ เอ ก็พร้อมให้คำปรึกษาครับใครอยากจะทำเรื่องในเรื่องของลดหย่อนภาษียังคงคงทันนะยังทันอยู่นะวันนี้วันที่สิบเอ็ดยังทันอยู่รอบปีภาษีบัญชีนี้ยังทำได้ถึงนะเพราะนั้นรีบติดต่อมาถ้าใครยังอยากจะเรื่องหาที่เสียปังสมภาษีลดหย่อนภาษีอ่าได้เลยทางนี้เลยครับเครื่องกรองน้ำเครื่องฟอกอากาศอากาศกลับมาไม่ดีแล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศเครื่องกรองน้ำไว้ก็TeeHuayก็มีบริการเช่นเดียวกันครับทักไลน์ทักไลน์กันมา ที โอ เอ็น ที ซี อาร์ ไอ บี ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการดูคลิปกันยาวไม่กดข้ามโฆษณาครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เป็นเม้นต์คุณภาพและเป็นเม้นต์ที่ไม่ toxic นะครับผมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากทักทายสบายดีพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้พี่ทหารทหารพรานในชายแดนกัมพูชานะครับชายแดนภาคใต้ด้วยกัมพูชาก็รบกันหนักหนักหน่วงเลยจัดหนักให้สิ้นสภาพครับ <laughs> ตามเหมือนที่พี่เขาบอกติดแฮชแท็กมาได้ก็บอกจัดให้จนกว่าจะสิ้นสภาพแล้วกันประมาณนี้นะครับพวกท่านสุดยอดอยู่แล้วครับผมเจอกันในวันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวจะเก็บตกบรรยากาศหลังเกมมาให้แล้วกันสวัสดีครับ